ลดไขมันในเลือดป้องกันหัวใจวายสำหรับผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง หลายคนยังเข้าใจผิดว่าภาวะไขมันในเลือดสูงคือโรค แต่จริงๆแล้วเขาเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้คนเสียชีวิตแบบฉับพลันจากโรคหัวใจวายหรือหัวใจขาดเลือด ภาษาหมอเรานะครับเรียกว่า acute coronary syndrome หรือกลุ่มอาการเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดฉับพลัน ซึ่งเป็นหนึ่งในฆาตกร top one ที่ฆ่าคนตายมากที่สุดในโลก โดยเฉลี่ยแล้วโรคหัวใจวายตามสถิติของ CDC หรือกรมควบคุมโรคที่อเมริกา เขาบอกว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจวายทุกๆ 40 วินาที แล้วครึ่งต่อครึ่งนะครับ เสียชีวิตแบบฉับพลัน ถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทัน แล้วถ้าคุณไม่อยากเป็นหัวใจวายรีบเช็คปัจจัยเสี่ยงเลยว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง ที่จะทำให้เราหัวใจวายแบบไม่ทันตั้งตัว ปัจจัยเสี่ยงอันแรกคือภาวะอ้วนลงพุงครับ ถ้าเพื่อนๆมีพุงใหญ่หรือมีค่า waist to height ratio มากกว่า 0.5 เพื่อนๆเอาส่วนสูงมาหารด้วยรอบเอวเป็นหน่วยเดียวกันก็คือเซนติเมตร ถ้าหารกันแล้วเนี่ยมากกว่า 0.5 แสดงว่าคุณเป็นโรคอ้วนและมีปัจจัยเสี่ยงสำหรับโรคหัวใจวาย หรือถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือ ถ้ารอบเอวของคุณถ้าเป็นผู้หญิงมากกว่า 80 เซนติเมตรหรือถ้าเป็นผู้ชายมากกว่า 90 เซนติเมตรอันนี้ถือว่าเป็นโรคอ้วนนะครับ 2. ถ้าคุณมีภาวะก่อนเบาหวาน หรือมีโรคเบาหวานเป็นปัจจัยเสี่ยงโดยตรงสำหรับโรคหัวใจวายเลยนะครับ 3. ถ้าคุณดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ 4. ถ้าคุณมีค่าไขมันดีในคุณผู้หญิงต่ำกว่า 50 หรือในคุณผู้ชายต่ำกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเสี่ยงมากครับ 5. คุณมีค่าไขมันเลวที่มีชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์มากกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร 6. คุณมีภาวะความดันสูงสูงเท่าไหร่ขณะพักนะครับ ถ้าคุณวัดความดันตัวเองแล้วได้มากกว่า 130 85 มิลลิเมตรประหลอดถือว่าคุณเสี่ยงแล้วนะครับ 7. คุณมีประวัติครอบครัวสายตรงที่เป็นโรคหัวใจวายแล้วเสียชีวิตฉับพลันมาก่อน 8. คุณอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป 9. คุณมีวิถีชีวิตที่ไม่ active นั่งนั่งนอนนอนไม่ออกกำลังกาย ซึ่งถ้าคุณมี 9 ปัจจัยเสี่ยง หรือจะมีปัจจัยเสี่ยงไม่ครบ 9 คุณต้องรีบเฝ้าระวังตัวเองเลยนะครับ อาการและสัญญาณเตือนของโรคหัวใจวาย อันที่ 1 คือเจ็บแน่นหน้าอก ลักษณะเจ็บแน่นเนี่ยเหมือนมี 10 ล้อมาทับหน้าอกเรา มีการบีบรัดแบบแรง และที่สำคัญนะครับ อาจจะมีร้าวไปไหล่ไปกราม ไปหลังส่วนบน ลักษณะนะครับจะรัดแน่นจุกหน้าอกหายใจแล้วอาจจะมีเจ็บด้วยก็ได้ 2. คุณอาจจะมีอาการหายใจไม่ค่อยออก หายใจแล้วแน่น หายใจแล้วเหนื่อย เหมือนหายใจแล้วมันติดขัด หรือบางคนอาจจะหายใจไม่ออก จุกแน่นที่หน้าอกบริเวณลิ้นปี่ 3. นะครับคุณอาจจะมีอาการเหงื่อออกทั่วร่างกาย ร่วมกับหัวใจเริ่มเต้นเร็วผึบผับผึบผับผึบผับ 4. มึนงง สับสน ถึงขั้นหน้ามืดวูบเป็นลมได้เลย 5. ในผู้ป่วยหัวใจวายบางคนอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนได้ 6. คุณอาจจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเวลาคุณออกกำลังกาย หรือเวลาคุณใช้แรงงานมากขึ้น จนถึงบางคนนะครับหายใจติดขัดเวลาออกแรงแล้วจุกแน่นเจ็บหน้าอกเหมือนมีอะไรมาทับ ซึ่งอาการนี้เป็นหายหายได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีอาการดังกล่าวที่ผมได้บอกมานะครับควรรีบไปพบคุณหมอโดยเร็วเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากหัวใจวายฉับพลันหรืออยากจะป้องกันให้ไม่เกิดตั้งแต่แรกให้ทำตาม 7 ข้อนี้ 1. ลดละเลิกการดื่มเหล้าแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ และลดการกินของทอดของทอดซ้ำเบเกอรี่ หรือไขมันเทียมที่มีชื่อว่ามาร์การีน trans fat ที่อยู่ในอาหารประเภทแปรรูปทุกชนิด เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสารพิษโดยตรงต่อหลอดเลือดต่อหัวใจ แล้วจะยิ่งเพิ่มหินปูนไปอุดตันในหลอดเลือดของเราได้ทำให้เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจวายอย่างมหาศาล 2 ครับคุณต้องลดละเลิกการกินและดื่มน้ำตาลจากทุกอาหารและเครื่องดื่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม น้ำผลไม้ นมข้นหวาน ทุกอย่างเลยที่มีรสหวานรวมถึงการเติมนมข้นน้ำผึ้งลงไปในอาหารของเรา เพราะน้ำตาลขัดสีเหล่านี้ครับจะทำให้น้ำตาลในเลือดเพื่อนๆเนี่ยสูง และเวลาน้ำตาลในเลือดเราสูง ความดันก็จะสูง ไตก็จะทำงานหนัก เสี่ยงเป็นเบาหวาน ซึ่ง 3 อย่างเนี้ยเป็นปัจจัยเสี่ยงโดยตรงสำหรับโรคหัวใจวายเลยนะครับ นอกจากนี้ครับน้ำตาลเกินความจำเป็น เพิ่มเจ้าตัวไขมันเลว ไตรกลีเซอไรด์ Oxidized LDL และ ApoB ได้โดยตรง แล้วไขมันเลวเหล่านี้ครับจะเป็นตัวที่ทำให้ผนังหลอดเลือดของคุณตีบหัวใจวายง่าย อาจจะเป็นสโตรกได้ด้วยนะครับ 3 ครับลดละเลิกการติดเค็ม เติมซอส เติมน้ำปลา การใช้ผงชูรสปรุงอาหาร หรือการกินน้ำซุป หรืออาหารแปรรูปที่มีปริมาณโซเดียมสูงๆ เพราะว่าผงชูรสโซเดียมหรือว่าเกลือต่างๆ มันจะเพิ่มความดันโดยตรงเลยครับ ยิ่งความดันสูง ยิ่งหลอดเลือดอักเสบ ยิ่งหลอดเลือดอักเสบ ยิ่งเสี่ยงโรคหัวใจวายฉับพลันครับ 4 พอเราลดละเลิกเจ้าผู้ร้ายไปแล้ว เราต้องเพิ่มตำรวจหรือว่าเพิ่มอัศวินให้กับร่างกายของเราครับ นั่นก็คือการกินกากใยไฟเบอร์ให้มากขึ้นในทุกๆมื้อ เพราะเจ้ากากใยและไฟเบอร์เนี่ยจะคอยช่วยดูดซึมซับไขมันเลวหรือว่าคอเลสเตอรอลส่วนเกิน ให้เราเนี่ยสามารถขับออกผ่านทางอุจจาระได้ ผมแนะนำแบบนี้ครับ ในทุกๆมื้อเนี่ยเพื่อนๆควรจะกินผักและกากใยไฟเบอร์จากเห็ดขาวหลากชนิด จากผักใบสีเข้มๆหรือจะมาจากผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำซึ่งควรจะกินในทุกๆมื้อนะครับให้ได้อย่างน้อย 1-2 จาน หรือใน 1 วันเนี่ยเราควรกินกากใยไฟเบอร์ให้ได้อย่างน้อย 30 กรัม 30 กรัมนี่เป็นตัวกากใยไฟเบอร์นะครับไม่ใช่ปริมาณผักและผลไม้ แล้วถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับเราควรปรุงแบบต้มลวกนึ่งตุ๋นหรือใช้ไฟอ่อนๆครับเพื่อที่จะได้ไม่เกิดสารแก่สารอักเสบที่มีชื่อว่า Advanced Glycation End Product รวมถึงการปรุงด้วยไฟอ่อนๆยังเป็นสูตรการปรุงอาหารชะลอวัยทำให้วิตามินและเกลือแร่ต่างๆ ยังอยู่ครบข้อที่ 5 ควรจะเลือกกินแหล่งแป้งที่ ไม่ขัดสีเท่านั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะกินข้าวขาว เราเปลี่ยนมาเป็นกินข้าวกล้องแทน เรากินขนมปัง เราเปลี่ยนมาเป็นกินฟักทองแทน เพราะเจ้าแป้งที่ไม่ขัดสีเหล่านี้ครับดมไปด้วยวิตามินที่จะช่วยต้านอักเสบบำรุงหลอดเลือด รวมถึงน้ำตาลในเลือดเราจะถูกหลั่งออกมาแบบพอดีพอดี แล้วคุณจะอิ่มนานไม่หิวจุกจิกด้วยครับ ข้อที่ 6 คุณควรจะเริ่มออกกำลังกายวันละให้ได้อย่างน้อย 30 นาทีถึง 40 นาทีก็จะดีมากๆเลย หรือขอ 1 สัปดาห์นะครับออกกำลังกายให้ได้ 200 นาที มีงานวิจัยเยอะแยะมากเลยนะครับว่าการที่เราออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ 200 นาที หรือวันละ 30 นาทีเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจวายได้เยอะมากๆครับและยังช่วยยืดชีวิตของเราได้อีกด้วย ช่วยลดน้ำตาลในเลือด แล้วที่สำคัญนะครับไขมันเลวก็จะลดพุงก็จะยุบปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างก็จะถูกลดลงด้วยครับและเราจะให้ดีที่สุดนะครับนอกจากการออกกำลังกายด้วยการเดินหรือการวิ่งเนี่ยเราควรจะมีการออกกำลังกายอีก 2 ประเภทครับคือการออกกำลังกายแบบ weight training และการโยคะ หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อไม่ให้เราบาดเจ็บเราจะได้ออกกำลังกายได้แบบนานๆ แบบมีความสุข แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อนะครับก็อย่าเพิ่งไปวิ่งเยอะอย่าเพิ่งไปยกเวทหนักๆเอาเบาๆก่อนเริ่มที่เราไหวออกแบบพอดีพอดี แต่เน้นนะครับว่าสม่ำเสมอและให้เรามีการหายใจเร็ว และมีหอบเหนื่อยเล็กน้อยได้ครับ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้าย ให้คุณเริ่มกินอาหารแบบ intermittent fasting หรือการทำ IF นั่นเอง IF เอาแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับ มันคือการกินช่วงอดช่วง ให้เพื่อนๆกินอาหารอยู่ในช่วง 12 ชั่วโมง และไม่กินอาหาร 12 ชั่วโมงครับ 12 ชั่วโมงอย่างเช่น ตื่นเช้ามา 7 โมง ข้าว 7 โมง มื้อสุดท้ายไม่เกิน 1 ทุ่ม หลังจาก 1 ทุ่มดื่มได้แต่น้ำอย่างเดียว แบบนี้ครับจะเป็นการปรับระบบเผาผลาญทำให้คุณเนี่ยไม่มีน้ำตาลในเลือดอยู่ตลอดเวลา และจะช่วยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยใช้ไขมันเก่าใช้น้ำตาลเก่า ลดความดัน ลดน้ำตาล และดึงไขมันเก่ามาใช้เป็นพลังงานได้ ซึ่งเราไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องกินอาหารถี่ๆกินทุกๆ 2-3 ชั่วโมง ไม่จำเป็นครับขอให้กินอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ 12 ชั่วโมง หรือจะย่นลงมาเหลือ 10 ชั่วโมง หรือจะย่นลงมาเหลือ 8 ชั่วโมง แล้วก็อดอาหารนานมากขึ้นได้ แต่สำคัญที่สุดเลยครับคือช่วงเวลาที่เรากินอาหาร คุณต้องกินอาหารที่มีคุณภาพอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับนั่นก็คือเน้นกากใยเน้นโปรตีนที่มาจากธรรมชาติ เน้นไขมันดี และแป้งไม่ขัดสี รวมถึงผักผลไม้ที่มีวิตามินและเกลือแร่สูงๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยหัวใจวายมาก่อนแล้ว ก็สามารถทำตาม 7 ข้อป้องกันหัวใจวายตามที่หมอได้นำมาเบื้องต้นได้นะครับแต่เราอาจจะต้องปรับการออกกำลังกายกันสักนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะฟื้นฟูหัวใจหลังจากที่หัวใจวายมานะครับคุณสามารถปรับการออกกำลังกายได้ ดังนี้อันแรกคุณควรติดตามการรักษากับแพทย์ที่ดูแลอยู่ไม่ควรเบี้ยวนัดคุณหมอนะครับข้อที่ 2 ควรทำ cardiac stress test หรือว่าเดินบนลู่วิ่งบนสายพานกับคุณหมอก่อนว่าหัวใจเราไหวเท่าไหร่ ไม่ใช่ให้เราไปออกกำลังกายเองเลยแบบหักโหมห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับข้อที่ 3 weight training เนี่ยทำได้ แต่ควรมีเทรนเนอร์และคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ให้เราหักโหมจนเกินไป เพราะถ้าเกิดเรายกเวทหนักๆจนเกินไป อาจจะทำให้เจ็บแน่นอกและอาการหัวใจวายกำเริบได้นะครับข้อที่ 4 หากพบคุณหมอแล้วคุณหมอประเมินแล้วว่าเราสามารถออกกำลังกายได้ ก็ให้เริ่มออกกำลังกายได้เลยนะครับแต่อยากจะให้เริ่มแบบ low impact exercise ก่อน หรือการออกกำลังกายแบบกระแทกต่ำและ ไม่กระตุ้นหัวใจจนมากเกินไปนะครับ ข้อที่ 5 เวลาเพื่อนๆเริ่มออกกำลังกายหลังจากที่หัวใจวายควรจะเริ่มสั้นๆก่อนครับ อย่าไปออกกำลังกายรวดเดียวครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง อาจจะเริ่มจากแค่ 5 นาทีแล้วก็พัก หรือถ้าคุณไหว 10 นาทีแล้วก็พัก ควรจะแบ่งการออกกำลังกายเป็นช่วงๆ มีช่วงออก มีช่วงพัก อย่าหักโหมออกรวดเดียวตูมเดียวหมด อาจจะทำให้หัวใจกำเริบได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆออกกำลังกายอยู่แล้วเริ่มมีอาการจุกแน่นเจ็บหน้าอกเนี่ยให้หยุดออกกำลังกายทันทีนะครับ พักและอาจจะรีบกลับไปพบคุณหมอโดยเร็วเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีอาการหรือโรคอย่างอื่นแทรกซ้อน หรืออาการเก่ากำเริบขึ้นมาได้ครับ แต่สำหรับใครที่เพิ่งหัวใจวายมา หรือเพิ่งไปสวนหัวใจมา อาจจะต้องรอ 12 สัปดาห์ก่อนนะครับ ถึงจะไป weight training หรือออกกำลังกายหนักๆได้ ห้ามรีบไปออกกำลังกายหลังจากหัวใจวาย โดยที่คุณหมอแพทย์ควบคุมอยู่นะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆคือการเฝ้าระวังสัญญาณของตัวเองนะครับ เวลาเราออกกำลังกาย 5-15 นาที ควรจะมีการพักสัก 5 นาทีให้เรากลับมาใจได้แบบสบายๆก่อน แล้วค่อยกลับไปออกกาย อันนี้คือย้ำเลยนะครับว่าการฟื้นฟูการออกกำลังกายหลังจากหัวใจวายเนี่ยคือการออกแบบสั้นๆ ความเข้มข้นต่ำและมีช่วงพักแล้วค่อยกลับไปซ้อมใหม่ ซึ่งช่วงพักเนี่ยควรจะพักให้ได้สุดก่อนนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับโรคหัวใจวายคือการป้องกันไม่ให้มันเป็นตั้งแต่แรก ซึ่งหลายคนที่มีปัจจัยเสี่ยง หรือไปตรวจเลือดมาแล้ว เจอว่าไขมันในเลือดสูงควรจะพิจารณานะครับรับยาและกินยาสม่ำเสมอตามที่แพทย์ได้จ่ายมาให้ท่าน เราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้มีอาการและสัญญาณเตือนเหมือนที่หมอได้บอกมานะครับถ้ามีปัจจัยเสี่ยงไขมันในเลือดสูง เป็นเบาหวาน เป็นความดันเริ่มกินยาได้เลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมียาลดไขมันหลายตัวให้เลือก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ที่จ่ายท่านแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมียาตัวใหม่ๆออกมาเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับการควบคุมและลดไขมันเลวในเลือด ซึ่งหมอจะสรุปสั้นๆ ดังนี้ครับ 1. เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีปัจจัยเสี่ยงที่หมอได้พูดมา ควรรีบพบแพทย์และรับยา กินยาและติดตามการรักษาสม่ำเสมอ ห้ามขาดยา ห้ามหยุดยา และห้ามเบี้ยวนัดคุณหมอเด็ดขาดนะครับ ซึ่งยาที่คุณหมอจะจ่ายให้ส่วนใหญ่ตัวแรก ๆ เลยก็จะมีชื่อว่าสแตติน ซึ่งจะเป็นกลุ่มยาที่จะลดการสร้างคอเลสเตอรอล อันนี้ก็เป็นตัวช่วยสำคัญมากๆสำหรับใครที่ไขมันเลือดสูง หรือมีประวัติกรรมพันธุ์ไขมันเลือดสูงนะครับ ยากลุ่มที่ 2 อันนี้จะเป็นสำหรับใครที่เคยมีหัวใจวายว่าเส้นเลือดในสมองตีบแตกอุดตันมาก่อน นั่นก็คือยาต้านเกล็ดเลือด อาจจะมีชื่อว่าแอสไพริน โคลพิโดเกรลและอื่นๆ อันนี้ถ้าเราได้รับมาแล้วเนี่ยต้องกินตลอดเลย แต่ไม่แนะนำให้ไปหามากินเองโดยที่แพทย์ไม่ได้จ่ายให้นะครับ กลุ่มที่ 3 ชื่อว่า ezetimibe ezetimibe เนี่ยเป็นยาลดไขมันเลวอีกตัวหนึ่งครับที่อาจจะถูกจ่ายให้เราได้ ถ้าเรากินสแตตินแล้วคุมได้ไม่อยู่สำหรับผู้ป่วยที่เคยเป็นโรคหัวใจวายมาก่อน หรือมีประวัติครอบครัวหัวใจวาย เส้นเลือดในสมองตีบแตกอุดตันมาก่อน แล้วไขมันในเลือดยังสูง ปรับพฤติกรรมออกกำลังกายก็ยังคุมไม่ได้ ควรจะพิจารณาใช้ยากลุ่มนี้นั่นก็คือ PCSK9 inhibitor ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นยาแบบฉีดครับ ซึ่งเจ้ายา PCSK9 inhibitor เนี่ยเหมาะมากๆนะครับในการลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจวายซ้ำ เจ้า PCSK9 inhibitor ยังช่วยลดความเสี่ยงและภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นได้ หลังจากที่คุณเคยหัวใจวายมาก่อนแล้วด้วย หากคุณหมอที่ดูแลเพื่อนๆอยู่แนะนำให้ใช้ ผมก็เห็นว่ามีความจำเป็นนะครับ สรุปเลยนะครับ การป้องกันโรคหัวใจวายที่ดีที่สุด คือการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การลดความเครียด การเลี่ยงเหล้าบุหรี่ การลดหวาน ลดทอด การกินอาหารที่มีประโยชน์ กินกากใย กินวิตามินจากธรรมชาติ กินไขมันดี กินแป้งไม่ขัดสี การออกกำลังกายสม่ำเสมอ รวมถึงถ้าเรารู้ว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรก็ตาม ลดปัจจัยเสี่ยงนั้นให้ได้มากที่สุด และพบแพทย์ทันทีถ้าเรามีอาการหรือสัญญาณเตือนที่หมอได้บอกมา แต่ถ้าเกิดเราเข้าเกณฑ์ที่ต้องได้รับยานะครับ ก็อย่าปฏิเสธยานะครับ หรืออย่าหยุดยาเองโดยเด็ดขาด ควรจะพิจารณารับยาแพทย์ พบแพทย์ วัดผลเลือดสม่ำเสมอ เพื่อการปรับยา เพื่อให้เราไม่ต้องหัวใจวายซ้ำหรือเป็นหัวใจวายตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆทำตามที่หมอได้บอกมานะครับ หมอเชื่อว่าโอกาสการเกิดหัวใจวาย และการเกิดหัวใจวายซ้ำจะลดลงได้อย่างมหาศาลเลยครับ ขอให้ทุกคนแข็งแรง ไร้พุง มีความสุข และขอขอบคุณ Sanofi ที่สนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการป้องกันโรคหัวใจวายฉับพลันให้ผู้ป่วยไม่เสียชีวิตจากโรคนี้ครับ สวัสดีครับ